One, two, three, come on!
สวัสดีครับ พบกับ WoodballbyDee ที่นี่มีแต่สิ่งดีๆสำหรับคนรักกีฬาวูดบอล แมตช์นี้ร่วมกับสมาคมกีฬาวูดบอลไทย จัด on tour ภาคใต้ เป็นแมตช์ที่สองที่จังหวัดสงขลานำทีมโดยท่านพลตรี เกียรติชัย เกรียงกิติไกรนายกสมาคมกีฬาวูดบอลไทย แมตช์นี้มีนักวูดบอลจากชมรมภายในจังหวัดสงขลา และก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ มาร่วมสนุกกันอย่างมากมาย เราเริ่มต้นจากการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากเจ้าภาพนะครับ มีอาหารอร่อยอย่างมากมาย
อร่อยไหมครับ
แมตช์นี้ก็จัดขึ้นที่สนามวูดบอลสมิลาทุ่งขมิ้น อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลา
ให้ การแข่ง
ประธานชมรม
กับ
วูดบอล
นักกีฬาภายในจังหวัดสงขลาและนักกีฬา
รักสงขลาสมิลาทุ่งขมิ้นกล่าวต้อนรับ
มาร่วมการแข่งขัน
ที่เปิดการแข่งขันโดยท่านพลตรีเกียรติชัย
ครับ
เกรียงกิติไกรนายกสมาคม
ครับ
กีฬาวูดบอลไทย
เป็นเลขานุการ
แล้วก็มาถึงการประชันฝีมือแบบกระชับมิตร
ครับ บอลมาแล้วครับวิ่งตรงมาเลย โอ้โห เล็งเหลี่ยมแล้วปล่อยมาบอลวิ่งมาแล้วมามา โอ้โหสุดที่ ครับ เราก็มาน้อยหน้านะครับวางมาเลย เลี้ยวก็มาเลี้ยวโอ้โห เดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆนะครับ โอ้โห ลุ้นโอ้โห ครับ แผนว่าเมื่อไม่เข้าแล้วทำยังไง ยิงครั้งที่ ห้า ใจเย็นนะครับพอเสียไปหนึ่งแต้มแล้วอย่างนี้แหละครับ โอเค ห้าวาง เอาละครับประธานจะยิง ช็อตที่
เล็งเหลี่ยม ดูลาย ยิง
วางมานะครับ ขอต่อเลยนะครับ บอลครั้งที่สี่ครับ วางห้าครับ แล้วก็ ตั้ง จบหกครับ ปล่อยเบามาครับเบามาแล้ว โอ้โห ในข้างเสานะครับเสียหนึ่งช็อตครับ วาง ครับ ต่อครั้งที่หก กูด ยิงโอ้โห ยิงโอ้สุดยอด ยิงโอ้สุดยอดสี่ วางครับ นี่คือการเล่นวูดบอลนะครับ แล้วก็ สี่ กูด ยิงโอ้โหอย่างนี้ก็ต้องเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับครั้งที่สอง วางบอลอยู่ในเขตธงแดงขอจบตามกติกา ครับ ครั้งที่สามนะครับ เหลี่ยมมุมใช้ได้ โอ้สุดยอดครับ สุดยอดมาก สงสัยจะไม่ชอบข้างหน้าครับก็เลยวางมาข้างหลัง ยิงครั้งที่หก ซ้อมเข้าระยะแข่ง วางแบบมืออาชีพครับ ติดตุ้มจับเลยครับ ไม่มีเหลือ
มาดูช็อตวางเพื่อจบสกอร์กันครับ
วางมาครับ จบสี่ครับ ครั้งที่สามครับ วางบอลมาแล้ว โอ้โห ครั้งที่สี่ ต่อหกครับ อันนี้คือวิธีการเล่นของเขานะครับเขายอมเสีย หนึ่งแต้มนั่นแกว่า มันไม่ค่อยมีเหลี่ยมเท่าไหร่ กูด ที่สี่ครับ วางครับถูกต้องนะครับไม่ใช่ถูกต้องนะ เอาละครับ วางครับ กูด
ก็มาดูการยิงแบบสวยๆเพื่อสกอร์ดีๆ
โอ้ สุดยอด Good Good สุดยอด Good แต่ถ้าแข่งไม่แน่ Good.
และนี่คือช็อตการจบที่ไม่อยากจะจำ และนี่คือ คอร์ส บี เกตที่หนึ่ง ระยะ หนึ่งร้อย เมตร ท้าทายท้าทายเต็มวง จบเกมเลี้ยงฉลองรื่นเริงมอบรางวัลคนเก่ง
สุดยอดจริงๆนี่ท่าน
ทุกคนมีความสุข มิตรภาพเหนือชัยชนะ Goodbye สงขลา แล้วพบกับ WoodballbyDee ในคลิปต่อไปนะครับ